ฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาให้มาแน่นอนขอบคุณพี่ทิติครับช้างหนึ่งตัว ละแม่นว่าเด้อนั่งพ่อตะแนมเห็นน้องใจปองละว่าแม่นขอบคุณคุณหนิงครับช้างหนึ่งตัว เอาหัวใส่บัตรนี่ว่าแม่นกันแม่นใดเจ้าเป็นแฟนเป็นแฟนเด้อละแม่นบักอายรับรองได้ว่าฮักชั่วกะสิเมารถทัวพาแม่มาเบิ่งแต่ขันบุญบ่ถึงก็เลยมา สามโล ขอโทษที่ฉันเป็นความสุขให้เธอไม่ได้ ขอบคุณคุณดาด้านะครับ ขอโทษหลายๆที่ฉันนั้นไม่เอาไหน ขอบคุณคุณทิพย์นะครับช้างหนึ่งตัว ขอโทษทุกการกระทำขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ขอโทษ ขอโทษได้ไหม ที่นุกนั้นเป็นความสุขให้ไปไม่ได้ ทุกคนครับ ทุกคนรู้จักนุก อ่าที่ที่ที่ทุกคนเอาคลิปนั้นมาแล้วแล้วที่เตะพาเล่นน่ะที่นุกบอกว่าผมนุกใช้ลาครับนะ นั่นแหละแล้วก่อนที่นุกจะมาพูดว่าของผมนุกใช้ลาครับนุกร้องเพลงเกือบเสียใช่ไหมเกือบเสียเกือบเสียจิโกตมาเกือบเสียน่ะวันนี้ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี หรือว่ากลุ่มที่ซื้อบัตรที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นนุกร้องเกือบเสียนะครับวันนี้ รอฟังนะวันนี้นุกจะร้องเกือบเสียนะครับของพี่ไหมไทย ถอดไว้มองนี่จำได้จำได้ เกือบคู่ไม่ขายเขาไปซื้อ ไปจากห่างมาพอมือถือใส่บอพ่อมือถือลักไปจอย มาซอยงานทันอบต มาหาต่อผู้สาวสำน้อย จอดไว้ข้างเกือบทันผู้ซอย ผู้ใดมันลอยขึ้นมาทำแม่เอาขึ้นมาเด้อ เกือบเสียเกือบเสียจิโก้ต้องมาเกือบเสีย ขอบคุณพี่ปูนิ่มครับ เกือบหายเกือบหายจิโก้ต้องมาเกือบหายหลอกปอจนว่ามือด้านขายเข่าพัดล้านจนกลัวสิได้ผู้ใดลักไปละหานี่ อย่างวนวนเวีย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 นวนวนคือคนหาเกือบสื่อมาเป็นเงินหลายเติบเอามาใส่บ่เป็นไห้ลักเด้อวัยรุ่นบ้านใดเอาไปประกาศใส่ไหมอย่าให้เจอให้เจอสิยางตีนเปล่าเบอเบอเมื่อบานจังไดมันอายผู้สาว เกือบเสียครับมื้อนี้ขอบคุณพี่นุ่นครับช้างหนึ่งตัวนะครับผมแม่น่ารักกับน้องเสมอเลยนะครับ ขอบคุณครับ อยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่า อยู่บนดวงดาวดวงไหน คนจนใจในลา สอหาแทบขาดใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจอ เป็นได้ล่ะ น้องไม่ผู้สาวก็เป็นนี่ เอาขอบคุณคุณขอบคุณพี่ฝนครับผมโอ้โหอีกหนึ่งตัวครับแหม สุดยอดมากเลยพี่ฝนคนสวยนะครับผม อสูรกายโหดร้ายตนนี้ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มี ในหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา ขอบคุณแหวนด้วยนะครับผมนะครับงานเมื่อกี้ปลายปลายเป็นคนใส่ให้นุกแล้วเนี่ย และนุกก็ใส่ให้ปลายปลายด้วยนะครับนิ้วนางข้างซ้ายนะครับบ่งบอกว่า ตอนนี้ ปลายปลายเขาได้มั่นกับนุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นุกก็ไม่โสดแล้วนะครับพี่ทุกคน ก็คงจะต้อง เป็นของเขาแล้วแหละ ขอบคุณพี่นุ่นครับ แค่นางนางฟ้าบ่ มันร้องได้ปะแค่นางนางฟ้าไหมดนตรีบ่ขึ้นข่อยจำบ่ได้ดิ <coughs> ก็คือเฮ็ดดีนำอยู่บ่ฮู้แน่บ่ว่าไอ้คิดจังได้ ขอบคุณพี่แตงโมครับอยากบอกฮักพร้อมให้หัวใจบอกเจ้าไปจนเมื่อสุยาง ฮักฮูกเจ้าตั้งแต่บ่ทันเป็นห่างฮักเจ้าตั้งแต่วัยเรียนขอบคุณคุณซอฟครับ กาลเวลาเปลี่ยนใจคนเป็นนายต่างสร้างเปลี่ยน นอกคนเอ่ย โอละน้อยทางอายมีแต่หัวใจแต่บ่มีเงินทาง มีแต่เสียงแค้นสิเป่าให้เจ้าฟังฟังบ่ลาควันตาเนื้ออ่อน จักกำหยังอายแต่ศาสตร์ก่อนหลดคิดนำเจ้าละผู้แก้มอำทำคันหงลอยมาก็คือกาลอยต่ำใจผู้หญิงสร้างดา คืออีกา ละนา ขอบคุณคุณทิพย์นะครับ ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอายได้เจ้าสิซื้อท้องสินทอแขนแหวนวงหน่อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พาใจเจ้ามา ลุ่มเอ่ยลุ่มพันตองใจอ้ายยังห่วงหากลับมาเป็น นางฟ้าอยู่บ้านเฮาขอบคุณคุณตะวันครับขอบคุณคุณยุด้วยเมื่อกี้ใช่คุณยุไหมหรือคุณยู คุณยุแหละ เจ้าย้อนใจอ้ายทิมกิ้งคุลุกคุลุกคุลุกอกหัก เจ้าเตะหักไอ้ทิมกิ้งคุลุกคุลุกคุลุกเพลงของน้องชายนะครับผม คุณขอบคุณคุณอด้วยนะครับผมคุณอนะครับ ขอบคุณพี่นุ่นครับช้างอีกหนึ่งตัวอีกแล้วนะครับคุณอด้วยเมื่อกี้นะครับผม เพราะอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอสมาธิสิหายใจให้มุมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วฮู้บ่ โรคซึมเหล้า เสียงตาน้อยบ่ บุตรสาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีทะนอ โอ้ยเนาะขอบคุณพี่นุ่นครับช้างถึงตัวปะทู โอ้ยเนาะบ่เก่งใจผู้บ่าวแน่เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าฮู้สิดูบ่จืดแตดแต่แดด คอยก็นั่งรินดีกีฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่ให้คืนไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีเหลือเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอได้สวยแต่ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อเอาเอาแบบเร็ววะข่อยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนแต่ว่าเมาสิเมื่อนอนบ่อยากมีเรื่อง เด้อครับแต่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  แค่ออกมาทอนเกือบไปนอนลานเหล่า ออกจีเป่ากับมันเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้ตัวทันตั้งใจว่าสิเมาก็ดอกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจะเป็นเป็นเป็นแต่สั่งแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่นขอบคุณคุณน้ำฝนนะครับ ฟังของไหมถ้าอยากเพลงมาผมลองให้ฟัง คือเจ้าเท่านั้นมา คือเจ้าเท่านั้นที่คอยผลักดันให้สู้ คือเจ้าเท่านั้นที่เป็นรางวัลให้หวังที่อายทำไป ค้างคาใจเรื่องใดนอนาง โอ้ยเมื่อย เป็นบรมอาจารย์ด้านการถือป่าเป็นอาจาริยาด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความสัวเป็นพันโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแป้ว ขอบคุณพี่นนท์ครับจ้างหนึ่งตัวครับพี่ทิตตีด้วยเมื่อกี้ ผมจะพาเยี่ยมชมห้องผมนะครับ เจ้าเป็นหนังไง
อ๋อ
เจ้าเป็นหนัง
อย่าว่าเถอะเว้ย
เจ้าเป็นหนัง วะอันนี้ต้นนาคอยนี่
ฮะ
นาคอยอันนี้นาคอย
อิหยังน่ะ
นาคอยไหมไรสด เจ้าเป็นหนังนี่
ร้องเพลง
เออเชื่อแล้วเขาไปนั่งอย่างบุขับในห้องน้ำ เจ้าก็ว่ามันนางข่อยเจ้าเครียดยังไงข่อยวะนี่
ฮะ
เจ้าเครียดยังไงข่อยนี่เจ้าไปนั่งในห้องน้ำนี่
ร้องเพลง
โอ้ตายแล้วไปเข้าห้องแล้วไหมครับผมไม่รู้ไป เออไม่รู้ว่าไปห้องไหนไปสันเอากระเป๋าไปส่งเขาอยู่ <laughs> ขวย ไปเข้าห้องแล้วนะครับ น่าจะกำลังแต่งตัวอยู่ถ้า ถ้านุกเข้าไปตอนนี้มันก็คงจะโป๊ะแปะปะโป๊ะบรึบบรึมปึมปั๊ม เขาน่าจะอาบน้ำอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ไอ้อ้อมเจ้าหายยังไง เจ้าหายยัง
เสียใจแล้ว
โอ้
เสียใจตัว น้องมาหักเนาะ แต่สิโตนคือหยัง
โอ้ถอดเสื้ออืมเราเป็นนางนางน้ำ เจ้า เจ้า นอนในหันเนาะคือขึ้นนี่ ไอ้ชำนาญแล้ว
แค่นี้บอกกันกำลังว่ากำลังอาบน้ำอยู่เนาะเปิดมากก็ได้
เมื่อย มือที่สาม จากใจบางมือที่สามสิติดตามและคอยห่วงใย สิบ่ไปวุ่นวายให้เจ้าได้ฮักกันสิเก็บเอาไว้ แค่ในความฝัน ฝากเขาคนนั้นดูแล ให้ดี ง่วงครับง่วง เหนื่อยจังอยากฟังเสียง โห เปลี่ยนแหวนเป็นข้างข้างข้างซ้ายนะครับนี่ไม่ใช่ข้างขวานะครับอยู่ในกล้องมันสลับกันเฉย ข้างซ้ายนะครับไม่ใช่ข้างขวาคุณพี่นุ่นครับ เฮ้ยโอ้ย ดึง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  ดึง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 ขอบคุณคุณออยครับผม คุณออยรัตวันนะครับ อันนี้ข้างซ้ายนะครับผมทุกคน มันสลับกัน
ห้องน้ำมันล็อกก็ได้ดิ
เป็นวะจะไปหา
เปิดมาซุ่มซี่ซุ่มหาดิ
ใครอาบน้ำจะไปหาเปิดนะ
นั่งขี่อยู่โพโลเป็น สิว่าตกใจกันนี่แหละ
<laughs> อันนี้คือข้างซ้ายนะครับผมทุกคนกล้องมันสลับกันเวลาไล่สดนะมันสลับนะครับผม นี่ซ้ายนี่ขวานะครับทุกคนครับ แฟนผมให้ผมก็ต้องเอามาทางซ้ายสิเนี่ยนะข้างซ้ายครับ อืม เนี่ยยังมาเถียงเขาอยู่ข้างขวามาสัน ผมสิเปลี่ยนในหยังครับ <laughs> ผมถามเนี่ยผมสิเปลี่ยนในหยังผมสิเปลี่ยนข้างในหยัง นี่อันนี้คือข้างขวา นี่นะครับข้างขวานะครับซึ่งข้างขวาผมใส่ไม่ได้ครับนิ้วมันใหญ่กว่าครับผม นี่ครับมันใหญ่ไม่ได้นะ อ่าอันนี้ข้างขวานะครับผมใส่ไม่ได้ นี่คือข้างซ้ายมันใส่ได้ เข้าใจไหมครับผมเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ <laughs> คุณไอซ์ขอบคุณครับคุณไอซ์ครับ อัต ตังตังต้องใส่ทางซ้ายแหละเพราะว่าทางขวานุกใส่ไม่ได้ครับนุกใส่ให้ดูแล้วเมื่อกี้ ว่าข้างขวานุกใส่เฮ็ดอย่างไร มันก็เลยใหญ่กว่ากันมันใหญ่กว่ากันข้างซ้ายมันน้อยกว่า เสียดายไอ้บ่ปึกโอ้ย ขอบคุณคุณหยกครับ เพิ่นขอเพลงมาเสียดายไอ้บ่ปึกนี่นึกนึกถึง เลยเขาเจ้าว่าผมปึกเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จริงๆนะครับนุกก็อยากจะพูดอยู่ว่า นุกบางเทียนุกก็บ่ได้ปึกดอกนะครับผมพี่ครับ อันผู้ใดอันว่านุกธนดลฉลาดนี่ก็มีแห้งมีแห้งดิ นะครับ คือบางครั้งนุกก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้โง่หรือว่าไม่ไม่ไม่ได้ปึกหรอกนะครับเพราะว่าบางครั้งอ่ะ นุกแค่ คือมันปลายเขาก็ หนึ่งคือเป็นเพื่อนนุกมาก่อนนะครับผม บางครั้งที่เขาทำ เขาเห็ดเขาเห็ดขึ้นมาสีหน้าบางเจ้ามือนั้นที่เขาแบบว่า อย่างวะ ที่เขาจะเลือกน่ะ วันนั้น ปายก็ไม่เลือกสักทีแล้วทีนี้มันก็นุกก็กลัวเวลามันจะหมดอะไรประมาณเนี้ย เออแต่นุกก็กลัวปายมันเป็นคนชอบกวนนุกชอบชอบชอบกวนนุกไง ปายปายเป็นคนชอบกวนนุกแล้วทีนี้นุกกลัวปายมันจะเลือกอันนั้นแล้วนุกนุกก็เลยตัดบทให้พี่เขาเลือกอันนี้ดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย นะครับ นะครับ นุกก็แค่บางครั้งนะครับ โอ้มือนั่นน่ะที่ว่า ที่ว่าอีหยังเกาะที่ว่าไอ้ที่ว่า อ่าที่เลือกสองอันน่ะมันมี นางฟ้ากับกับเอ่อ เจ้าสาว ปายเป็นคนที่ชอบกวนนุกไงนุกกลัวปายจะเลือกไอ้ตรงนี้ นะครับผมมันเป็นคนที่จริงๆใจก็อยากจะเลือกอันนี้แหละแต่ว่าเออกูอยากกวนอะไรประมาณนี้นะก็จะเลือกอันนี้นุกก็เลยตัดบทมาให้พี่ๆเลือกเพราะนุกก็รู้ว่าพี่ๆก็จะต้องเลือกเจ้าสาวอยู่แล้วนุกก็เลยตัดบทมาให้พี่เลือกนะครับผม ขอไม่ได้น้อยใจด้วย <laughs> ไม่นุกไม่ได้น้อยใจแต่ว่านุกแค่อยากจะบอกว่านุกก็รู้เบิดลานะครับนุกนุกก็รู้เบิดเด้บางครั้งนะครับ แต่มีมีเอ่ยคนหนึ่งนะครับผมนุกไปคอมเมนต์เราอยู่ระบาด นุกธนดลฉลาดอยู่นะ <laughs> ฉลาดตั้งแต่เลือกคบไปแล้ว แก้วขัด <laughs> นุกก็ไปคอมเมนต์เราอยู่นะครับ ขอบคุณพี่ออยขอบคุณคุณออยครับ เนาะเนาะเพลงเนาะเนาะเนาะ ใจเองละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เออบางสิ่งบางอย่างหนุกกับบอกกล้าที่จะบอกหลายหลายนุก นุกก็ให้เกียรติไปอยู่นะ ขอบคุณพี่นุ่นครับ อ่าจริงๆอ่ะพี่ๆเห็นนุกเป็นแบบเนี้ยเห็นนุกเป็นคนขี้เล่นอย่างเงี้ยเวลานุกอยู่กับปายสองคน นุกก็นุกก็ไม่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 ขี้เล่นขนาด นั้นนะ นะครับนุกก็เป็นนุกค่อนข้างที่จะให้เกียรติปายมากเลยแหละ มากๆเลยนะครับ จ้างหมู่บ้านประเด็นทีหมู่บ้านน่ะที่ไปซื้อที่พี่เขาไปลงน่ะไปซื้อผ้าอนามัยน่ะเออนุกก็เฮ้ย ทำไมไม่เอามาจ่ายทีหลังอย่างสินะนุกค่อนข้างที่จะให้เกียรติปายมากเลยนะพี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับน่ารักเสมอเลย แผลที่มือเป็นไงแผลที่มือหายแล้วครับแต่มันเป็นแผลเป็นนิดๆหน่อยๆเองครับพี่ครับ
น้องอาบน้ำเด้อเปลี่ยนเวลาแล้ว
นี่ เป็นกี่โมง
ออกห้าทุ่ม
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่
ตอนนี้สี่ทุ่มสิบแล้ว เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเวลาขึ้น
เตขึ้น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 ที่ทุ่มครับ
ขึ้นสามทุ่มห้าทุ่มครึ่ง
เออขึ้นสาม
ไปห้าทุ่ม
อาทุ่มครึ่งโอเค
เขาออกห้าทุ่มตรง
ครับ คอยอาบก่อนบ่เลยเจ้าอาบ
อาบก่อนไง
เออคอยอาบก่อนว่าคอยนี่อยู่
เพราะวันนกตรงเฮ็ดอย่างไรอย่าง
แมนผม
ได้อาบส่วนกันแล้ว
โอเคครับไม่อันอันนี้คือ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเวลาขึ้นนะครับผม เปลี่ยนเวลาขึ้นนะครับ โอเคขอบคุณพี่นนท์นะครับสำหรับช้างที่ส่งมานะครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้เจอกันอยู่ บนเวทีนะครับผมโรงเหล้าแสงจันทร์ไม่บ่ไหวอบ
แม่แม่
เออโรงเหล้าแสงจันทร์นะครับผมรามอินทรานะฮะเจอกันนะครับผมเดี๋ยวลูกไปอาบน้ำก่อนลูกจะต้องมา ขอบคุณพี่นุ่นครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนุกต้องมาเสร็จผมมานุกไปผมมันเง่าแล้วนุกบ่อยากไหวไหม วันนี้ก็เลยเลือกที่จะเซ็ตผมนะครับ เพราะว่าอาบน้ำมาเปียกๆเซ็ตผมแล้วมันจะได้แห้ง บ่ได้ โอเคครับไปก่อนนะบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับพี่ๆทุกคนรักพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะ จุ๊บๆ